สวัสดีค่ะ ช่องนงลักษณ์ทำครัวนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูต้มจืดผักกาดดองค่ะ ต้มจืดผักกาดดองใส่ซี่โครงหมูนะคะ วัตถุดิบก็จะมีซี่โครงหมู ผักกาดดอง กระเทียม รากผักชีพริกไทยนะคะ เครื่องปรุงก็จะมี น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวเราไป ดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ กระเทียมรากผักชีโขลกให้ละเอียดนะคะ พริกไทยดำด้วย เราก็จะนำเนื้อ ซี่โครงหมูที่เราล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมา มาหมักกับ กระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้ กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เรา คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะหมักหมักหมูทิ้งไว้ สักสิบนาทีนะคะ ต่อไปเราก็จะ นำผักกาดไปล้างนะคะ ผักกาดนี้ ดองเองนะคะ พี่สาวดองเอง แล้วก็ มันก็จะมีความเค็มความเปรี้ยว เราต้องนำไปล้างก่อนนะคะ ไปกันค่ะ ไปล้างค่ะ ล้างผักกาดดองเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างประมาณสองน้ำ สามน้ำค่ะ เพื่อลดความเค็มความเป็นกลิ่นผักดองนะคะ เดี๋ยวเราจะนำผักมาหั่นนะคะ หั่น หั่นเป็นชิ้นๆ เราก็หั่นผักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ไปกันค่ะ เราตั้งน้ำไว้นะคะ ใกล้เดือดแล้ว เดี๋ยวรอรอรอน้ำเดือด เราก็จะใส่หมูลงไป รอน้ำเดือดก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำเราก็เริ่มเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูที่เราหมักไว้ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เรารอให้ ให้ซี่โครงมัน เนื้อหมูมัน สุกนะคะ ให้เนื้อหมูมันนุ่ม ตุ๋นไฟเบาๆสักระยะหนึ่ง สักแป๊บหนึ่ง รอให้หมูนุ่มก่อนนะคะ ตอนนี้หมูเราก็นุ่มแล้วนะคะ นุ่มสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เราก็จะมาใส่ผักค่ะ ใส่ผักกาดดองลงไปเลยนะคะ ใส่ผักลงไปแล้วเราก็ต้มต่อนะคะ ต้มไฟเบาๆ ไฟอ่อนๆค่ะ ต้มไฟเบาๆ ทุกคนคะ ตอนนี้ ต้มจืดผักกาดดองเราก็ สุกได้ที่แล้วนะคะ หลังจากที่เราตุ๋นมานาน จนเนื้อหมูนุ่มนะคะ ชิมดูแล้ว รสชาติพอดีเลยนะคะ เพราะเราไม่ต้องปรุงอะไรมาก ในผักกาดดองมันจะมีความเค็ม ความเปรี้ยวอยู่ในตัวแล้ว เราหมัก หมักนิดหน่อย ใส่ซีอิ๊วขาวใส่ซอส ซอสน้ำมันหอยอะค่ะ แล้วก็มีความเปรี้ยวความเค็มออกมาจากผักกาดดองนะคะ รสชาติจะกลมกล่อมอร่อยค่ะ เสร็จแล้วจ้า พร้อมตักเสิร์ฟนะคะ ผักกาดดองทำเองมันจะไม่เค็มมากนะคะ ดองอร่อยมากเลย พี่สาวดองมาจาก อยู่ปราจีนนะคะ เอามาจากปราจีน หอมหวานนะคะ หวานน้ำซุปกระดูกหมูนะคะ เป็นไงคะ หน้าตาน่าอร่อยไหม เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ต้มจืดซี่โครงหมูใส่ผักกาดดองนะคะ น่าทานไหมคะ หอม รสชาติดีนะคะ ออกเปรี้ยวนิดๆ เค็มหน่อยๆ ไม่เค็มมากค่ะ ซดน้ำกำลังพอดีเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับ ที่เข้ามารับชม และกดติดตาม ขอบคุณมากๆค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ